ดีค่ะเพื่อนๆอาร์ตนะคะ วันนี้มาต่อกันที่ episode ที่ แปด นะคะ ของ Spiritual Journey with อาจารย์วาสนะคะ มาต่อกันที่ มีเพื่อนเขาแชร์ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ ความเป็นกลางทางความเชื่อ หรือการตั้งคำถามนะคะ การสื่อสารแล้วก็สื่อสารยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะ แล้วอาจารย์ก็ได้บอกว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขบ้าง แล้วการที่เรามี process นะคะ หรือว่าให้มันมีความง่ายนะคะ ในลักษณะของโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ว่าทำไมมันดียังไงนะคะ เราจริงจังมากน้อยแค่ไหน เจ้าของโปรเจกต์ได้อะไรนะคะ คราวนี้ก็มาที่เพื่อน เขาก็แชร์หลายหลายๆท่านนะคะ แชร์หลายคนเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะที่จะต้องมาทำโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ก็คือรู้สึกว่าจะมีการแบ่งปันนะคะ มีการที่ว่าแบ่งแบ่งกลุ่มอะค่ะ แล้วเหมือนว่าให้แต่ละคนสมมติว่ามีประมาณกลุ่มหนึ่งสี่ สี่ถึงห้าคนนะคะ เช่นมีการแบ่งปันว่าตัวเราเองอะทำโปรเจกต์อะไรนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วให้เพื่อนๆน่ะเสริมให้อะค่ะ อย่างสมมุติว่ามีอาร์ตเล่าให้ฟังปุ๊บ เพื่อนท่านที่หนึ่งก็เอ๊ะควรจะทำแบบนี้ต่อไหม ลองแบบนี้ไหม เพราะแต่ละคนน่ะจะมี projection คือมีประสบการณ์ที่ต่างกัน ย่อมมีมุมมองที่ต่างกัน และเมื่อเราแชร์ไปเพื่อนที่มีประสบการณ์ที่หลากหลาย บางท่านอาจจะเป็นนักวิจัย บางท่านเป็นนักธุรกิจ บางท่านเป็นนักอ่าเทรนเนอร์ บางท่านอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเกี่ยวกับองค์กรหรือธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งก็คือก็จะได้หลากหลายมุมมองอะค่ะ แล้วเมื่อเพื่อนแชร์เราก็ให้มุมมองและไอเดียกับเพื่อนๆค่ะ ก็คือเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันให้มุมมองซึ่งกันและกันซึ่งดีมากๆเลยนะคะ และต่อมาค่ะ เรามาเริ่มวันที่สามกันต่อนะ วันที่สามก็คือว่า อ่าตอนเนี้ยค่ะก็คือว่าเราอ่ะไม่รู้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าฉันไม่รู้เลยนะคะ ว่าทำไมฉันถึงอยู่ในโลกนี้ ไม่รู้เลย ฉันไม่รู้เลย ทำไมถึงมีจักรวาลนี้ ทำไมต้องมีสิ่งนี้ ใครกันที่บอกว่าจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่คุณ และทำไมเราจะต้อง เอ่อ เราจะต้องอยู่ในที่นี่นะคะ หรือเราจะต้องพูดคุยกัน และทำไมไม่รู้ว่าทำไมพื้นโลกถึงเป็นแบบนี้ เพราะอะไรที่จักรวาลถึงเป็นแบบนี้ ไม่มีการพูดคุยกัน หรือมีใครบางคนที่ตัดสินให้มันทำลงไปแล้ว บางทีอาจจะจดไม่ครบนะคะ ขออนุญาตนะ แล้วเพราะเป็นอะไร หรือถ้าร่างกายเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็บอกตัวมันเองได้ไหม หรือถ้าร่างกายเนี้ยมันเฉื่อยหรือว่ามันช้านะคะ เป็นเพราะอะไร หรือมันไม่มีปัญหาหรือว่ามันเติบโตยังไง มันหายไปไหนนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นเหมือนที่ที่พูดมานะคะ และเมื่อฉันมีอารมณ์มาค่ะ ฉันมีสิ่งที่ฉันชอบและไม่ชอบนะคะ ฉันมีทางเลือกไหม หรือบางทีฉันไม่ได้ส่งคนต่างๆไปนะคะ จุดๆๆๆนะคะ น่าจะจดไม่ทัน แล้วเมื่อไหร่ที่เราได้รับทางเลือกเหล่านั้นมา มันเป็นทางเลือกจริงๆหรือเปล่านะคะ หรือบางคนรู้เหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง หรือบางคนไม่รู้อะไร ในความหมายของชีวิตนะคะ มันมีวะมีความหมายไหมนะคะ แล้วในความหมายของชีวิตอะเราได้เลือกไหมหรือว่าไม่ได้เลือกนะคะ แล้วบางครั้งอะมันก็เป็นไปได้ที่ตัวของเราเองอะอาจจะสับสนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้เลือกด้วยตัวของเราเองนะคะ บางทีเราก็เลือกด้วยตัวของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่มันต้องมีการเริ่มต้นและต้องมีการจัดการนะคะ ทางด้านอารมณ์ด้วย ทั้งที่ชอบและไม่ชอบ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นต่อรุ่น รุ่นหนึ่ง รุ่นที่หนึ่งอาจจะสับสนไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วทำไมอะค่ะ เป็นเพราะอะไรเราถึงจะต้องแคร์นะคะ หรืออาจจะไม่มีเขียนที่ไหนเลยก็ได้นะคะ หรือทำไมเราจะต้องใส่ใจ เพราะอะไรที่เราไม่เดิน ไม่เดินคนเดียวนะคะ หรือทำไม เพราะอะไรที่เราจะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายนะคะ มีการ มีการหาวิธีต่างๆหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีใครสอน สอนเราเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือเราสับสนอยู่ไหม สอนหรือไม่สอน ดูเหมือนว่าทุกอย่างนะคะ เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นการใส่ใจสิ่งสำคัญนะคะ หรือเรารักมันหรือเปล่านะคะ สิ่งสำคัญอันนั้นนะคะ และการปฏิบัติต่อตัวเอง และต่อผู้อื่นนะมันสำคัญยังไงนะคะ หรือว่าที่ตัวเรา ที่ตัวเราเป็นตัวเราขึ้นมาน่ะ มันเป็นเพราะเราตั้ง ถูกตั้งโปรแกรมมาไหม เหมือนเราจะรู้มากมาย แต่เพราะอะไรเราถึงรู้ และเพราะอะไรเราถึงไม่รู้ เพราะอะไรที่รู้เราเรียนมาหรือไม่ เราเรียนมาหรือเปล่านะคะ ความรู้อ่ะบางทีอาจจะถูกส่งมาจากใคร บางคนก็ได้ หรืออาจจะถูกตั้งโปรแกรมมาด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะ บางทีเราก็ยังสับสนกับสิ่งนั้นอยู่ แล้วบางครั้งอะค่ะ เรารู้ได้ยังไง เราตระหนักรู้ได้ยังไงนะคะ ในชีวิตบางทีอะเราก็ตระหนักรู้มากขึ้น ผ่านการผ่านการใช้ชีวิตหรือผ่านการใช้ประสบการณ์ แบบมีสติรู้ตัวและแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่เราไม่รู้อะเรา สิ่งที่เราไม่รู้อาจจะไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเราก็ได้นะคะ เหมือนขออนุญาตนะคะ อันนั้นก็คือเป็นคำที่อาจารย์บอกมานะคะ อย่างเช่นที่ที่บอกว่าสิ่งที่เราไม่รู้อ่ะ ขออนุญาตวิเคราะห์ตรงนี้นิดนึงนะ ก็คือเช่นเราไม่ได้เปิดเรื่องโควิดอ่ะ บางทีคนกลุ่มใหญ่อาจจะกลัวเรื่องโควิด ติดโรค แต่ว่าเราไม่ได้เปิดดู เรา healing ตัวเอง เราก็ไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างตรงนี้นะคะ และต่อนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นมันมีส่วนต่างๆ ภาษาส่วนต่างๆ ความรู้ส่วนต่างๆนะคะ ความรู้นั้นเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนมันไหมนะคะ ซึ่งมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ ในการล้มป่วย ซึ่งเราอาจจะไม่ล้มป่วยอีกต่อไปก็ได้นะคะ แล้วต่อมาค่ะ ความสามารถในการบำบัดรักษา ความเฉื่อยของแต่ละคนนะคะ สิ่งที่เรารู้และไม่รู้ ทรัพยากรที่อยู่ในตัวเราอ่ะ มันจะปรากฏขึ้นมาไหม มีใครพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณอาจจะไม่เคยรู้อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นแบบ physical อะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วต่อมาคนคนนั้นที่เราเจออะ บางทีเขาอาจจะเหมือนกระจกก็ได้นะคะ ซึ่งบางทีก็มีหลายรูปแบบ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรารู้ได้ยังไงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราได้ยังไง เพราะว่าเหมือนมีคนอีกฟากโลกนึงคิด แล้วเราก็เฮ้ยมีการตระหนักรู้มีการจูนขึ้นกันขึ้นมานะคะ แล้วตอนเนี้ยค่ะ บางครั้งอะค่ะ สิ่งที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือว่าบางครั้งอาจารย์วิ่งอะค่ะ วิ่งเมื่อฝนตก แล้วบางทีไปหลบฝนนะคะ วิ่งหนึ่งรอบอ่ะฝนตก เราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จละ คราวนี้คนทั่วไปอะโฟกัสที่ปัญหา หรือว่าโฟกัสที่เป้าหมาย ถ้าโฟกัสที่ปัญหาเราก็อาจจะอ่ะฝนตกเราก็หยุดวิ่งก็จบนะคะ แต่ถ้าเราโฟกัสที่เป้าหมาย เราบอกห้ารอบ เราก็ไปค่ะ ไปหลบแป๊บนึงแล้วเราก็วิ่งต่อก็ได้นะคะ อ่า แล้วถ้าเราสมมติว่าเราโฟกัสที่เป้าหมาย อุ้ยรองเท้าเปียกฝนตกน้ำท่วมนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาหมดเลย แต่ถ้าเราโฟกัสเป้าหมาย ฝนตกน้ำเปียกเรา อะไรนะโทไอ้รองเท้าเปียกหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราจะไม่ไม่คำนึงถึงเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะ เพราะเราไปโฟกัสว่า เฮ้ย เราต้องทำให้ได้ ทำให้จบนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่า บางครั้งอะค่ะ ถ้าเราเชื่อว่า เฮ้ย ฝนตกอะสมมตินะคะ แล้วเราจะป่วย เราก็ป่วยจริงๆค่ะ แต่ตั้งแต่อาร์ตเรียนเอาง่ายๆนะ อาร์ตเรียน พี เอช มานะ อาร์ตไม่เคยเชื่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีความเชื่อว่าฝนจะทำให้เราเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าเราแก้เรื่องอาการที่เจ็บคอไปแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าฝนตกหรือว่านอนตากแอร์หรือว่าพัดลมจ่ออาร์ตก็ไม่เคยที่จะเจ็บคออีกเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่า บางทีอะค่ะเรามีความเชื่อว่าแต่ก่อนอาร์ตจะชอบใส่ใส่เสื้อเสื้อคลุมตลอดเลย เพราะว่ามันเหมือนว่าพอลมพัดตัวค่ะ แล้วเราจะเริ่มเจ็บคอ ถ้าเจ็บคอเกินสามวันนะคะ memory เลยนะ อาร์ตก็จะป่วยนะคะ เป็นไข้ เป็นไข้อะไรประมาณเนี้ย แต่คราวเนี้ยพอเราแก้ แก้ที่อาการที่เรานึกได้อะค่ะ นึกได้ว่า เฮ้ย เราเคยป่วยตอนเด็กแล้วเรา memory ไว้ว่าเราป่วยตอนอากาศหนาว เพราะฉะนั้นเราก็แก้โดยที่บอกว่า เฮ้ย เมื่ออากาศหนาวอะ หรือเย็นเพราะแอร์ หรือเย็นเพราะอะไรก็ตาม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อที่จะต้องหนาว แล้วเมื่อเราหนาวหรือเราเจ็บคอ เราก็ไม่จำเป็นสมมตินะคะว่าเมื่อเราหนาวเราก็ไม่จำเป็นต้องเจ็บคอนะคะ แล้วเราเจ็บคอเกินสามวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไข้อีกแล้ว เมื่อเรา reframe อะค่ะ reframe เสร็จนะคะ ทุกอย่างก็เป็นปกติ หลังจากนั้นอาร์ตก็ไม่เป็นไรอีกเลยนะคะ ในลักษณะของอาการที่คอนะคะ เพราะเราได้บำบัดด้วยตัวเรานะคะ ในคลาสของ Perfect Health ไปแล้วค่ะ มาต่อที่เลคเชอร์นะคะ ผู้คนได้เปิดเผยสถานการณ์ที่ทำให้อาจารย์รู้ว่าเวลาที่อาจารย์เคยทำอะไรมาก่อนเนี่ยทำให้อาจารย์เหมือนนักสำรวจอะค่ะ เหมือนนักสำรวจเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเป็นนักสำรวจหรือ explorer ก็ได้นะคะ แล้วบางครั้งเราอยากทำสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อเรียนรู้นะคะ เราเป็นนักสำรวจมนุษย์มากมายเนี่ยเป็นเหยื่อของความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นได้ในสิ่งที่เราคิด Magic in myself ทุกคนค่ะ เราคิดว่าเราเป็นอะไร เราก็เป็นแบบนั้น เราคิดว่าเราแข็งแรง เราก็แข็งแรง เราคิดว่าเราป่วย เราก็จะป่วย เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน mindset ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราสามารถไปในที่ที่เราอยากจะไปได้นะคะ แล้วเราก็สามารถช่วยให้คนไปที่นั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรา fulfill เราก็จะกลับไปช่วยเขาให้ไปเหมือนอย่างที่เราไปได้นะคะ และบางครั้งเราก็จะมีความสับสน เพราะว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็คือความงุนงงหรือความสับสนนั่นเองนะคะ อาจารย์บอกว่า I am explorer นะคะ ก็คือฉันเป็นนักสำรวจนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็คือว่าจิตวิญญาณนะคะ ของอาจารย์ก็คือการสำรวจชีวิตนะคะ เพื่อที่เราสามารถจะพูดได้ ฉันรู้สึกดีมากนะคะ อาจจะจดไม่ครบนะคะ ฉันรู้สึกดีมากที่ฉันได้ได้มีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ไม่มีสงคราม หรือมีแต่ความสร้างสรรค์ มีความสร้างสรรค์ และมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะมาแชร์กันเรื่องวิญญาณ เอ้ยไม่ใช่วิญญาณนะคะ จิตวิญญาณนะคะ น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่ง ต่อมาค่ะ ก็เล่าถึงเรื่องคอร์ส retreat นะคะ ว่าเวลาที่เราสับสนนะคะ มันคือเสียงเรียกนะคะ การที่เรารู้สึกงุนงงสับสนนะจริงๆมันเป็นเสียงเรียก เพราะบางครั้งที่เราสับสนน่ะ เพราะว่ามีเสียงเรียกค่ะ มีเสียงในหัว มีเสียงในตัวเรียกแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะคะ แล้วเมื่อเสียงเรียกนั้นเกิดขึ้นนะคะ และเราไม่ตอบเสียงเรียกนั้นน่ะ เราก็จะทรมานนะคะ และยิ่งแย่ลงแย่ลง เพราะเราไม่ไปตอบไม่ไปตอบเสียงเรียกอะบางทีมันมีเสียงในหัวตีปั๊บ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 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตอบเขาซะหน่อยค่ะ ตอบและตระหนักรู้นิดนึงนะคะ ว่าไอ้ที่เขาเรียกอะมันคือเรียกเพราะอะไรยังไงนะคะ เราตอบเขาและสิ่งที่เราได้อะมันก็จะลดลดสิ่งที่เสียงในหัวลงไป ถ้าเราไม่ตอบเราก็จะทรมานนะคะ อันนี้คือเสียงเรียกนะคะ แล้วถ้าคุณไม่ตอบก็จะ suffer เหมือน kill yourself อะค่ะ ก็คือฆ่าตัวเองเลยนะคะ อันนี้คือจากเลคเชอร์นะคะ เหมือน suffer ด้วยนะคะ แล้วเมื่อความทรมานเนี่ย มันจำเป็นไหมนะคะ แล้วเรากำลังทำอะไรอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าเราทรมานนะคะ แต่อาจารย์บอกว่า ผมเลือกที่จะเป็นผมเลือกที่จะสำรวจค่ะเป็นนักสำรวจนะคะ sharing แล้วไปด้วยกันเพื่อให้ทุกคนตระหนักรู้เหมือนอาจารย์สำรวจอะไรแล้วอาจารย์ก็เอามาบอกคนรุ่นหลังอะค่ะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นตรงนี้ได้ความรู้ยังไงก็มาบอกต่อนะคะยิ่งคนตระหนักรู้เร็วแค่ไหนค่ะก็ยิ่งค้นพบความหมายมากขึ้นแล้วคุณค้นหาความหมายด้วยตัวคุณเองหรือยังนะคะคราวนี้ต่อมานะคะ เลคเชอร์ก็บอกว่าเราไปในหลายๆที่นะคะซึ่งเราอาจจะไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้เราไปที่ใดที่หนึ่งเขาก็อาจจะไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะคะแต่เขาเนี่ยบางทีอ่ะเราก็อาจจะช่วยซึ่งกันและกันได้นะคะการได้ยินเวอร์ชั่นเหล่านี้แล้วเรารู้สึกยังไงนะคะเกี่ยวกับตัวเรานะคะสิ่งที่เราเหมือนอาจารย์ก็ถามในคลาสนะคะว่าเมื่ออาจารย์เล่าเสร็จแล้วเป็น metaphor ของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย คุณน่ะสำหรับตัวนักเรียนหรือตัว ในคลาสอะค่ะทุกคนในคลาสเนี่ยรู้สึกยังไงเกิดกับตัวเราเมื่อเราได้ฟังสิ่งนั้นแล้วอะค่ะส่วนอาร์ตก็บอกไปเลยนะคะอาจารย์ก็ถามแต่ละท่านเลยค่ะว่าจิตวิญญาณของพวกคุณอีกครั้งคืออะไรนะคะเพื่อนก็แชร์กันเยอะแยะ Amazing นะคะแล้ว หลากหลายมากเลยค่ะเพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ที่ต่างกันจิตวิญญาณก็จะมีเหมือนและต่างกันบ้างนะคะในมุมมองของอาร์ตก็คือจิตวิญญาณของอาร์ตนะคะก็คือว่าการที่อาร์ตได้เป็นแสงอะค่ะจริงๆอาร์ตในตอนที่อาร์ตแชร์ในคอร์สเจ็ดแปดเก้าสิบอะค่ะจะมีคอร์สหนึ่งนะอาร์ตก็บอกว่าอาร์ตเปรียบเทียบ identity ของอาร์ตอะค่ะว่าหรือสัญลักษณ์ของอาร์ตเป็นแสงอะค่ะซึ่งไม่รู้แหละเรารู้สึกว่าเราเวลาเราเห็นแสงหรือว่าอะไรที่เป็นแสงอะมันมีความอบอุ่นในใจอะค่ะยังมีแสงแสงนีออนนีออนนะคะมันมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกดีอะค่ะก็อาจเป็นไปได้นะที่เรานอนเปิดไฟไปเลยนะคะจริงๆถ้าโลกสว่างเนี่ยคงจะดีมากๆเลยนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าโลกด้านมืดไม่สวยงามนะคะคือบางอย่างอะค่ะมันก็ต้องมีแบบเหมือนหยินหยางเนาะมีมืดมีสว่างนะคะเป็นวงกลมนะคะซึ่งทำให้เกิดความสมดุลจิตวิญญาณของอาร์ตก็คือ การเป็นแสงนะคะและส่องผ่านไปยังโลกและจักรวาลให้ความ enjoy enjoy ค่ะและ happy ให้ความรู้กับผู้ ผู้คนค่ะให้ทุกคนนะคะเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆจิตวิญญาณของอาร์ตนะคะตั้งแต่เด็กอาร์ตจะเป็นเด็กที่ร่าเริงร่าเริงมากค่ะร่าเริงจัดเลยนะคะมีแต่เสียงหัวเราะนะคะแต่เนื่องด้วยหลายๆปัจจัยค่ะทำให้เราหยุดหัวเราะและกลายเป็นเด็กเงียบค่ะอันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้วนะคะมีเสียงหัวเราะขึ้นบ้างนะคะอันนี้นะคะเพราะว่าบางอย่างอะค่ะเราก็ไม่ค่อยทัชตัวเองนะคะเหมือนจะทัชนะคะแต่ว่า คลาสนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอาจารย์สอนจนเราแกะตัวเองอะค่ะแกะตัวเองออกมาว่าเอ้าสรุปแล้วไอ้ที่เราคิดว่าเราทัชทำพอยทรงพอยซียื่นนิ้วออกไปเชื่อลื่นไหลลื่นไหลน่ะมันเป็นเคลือบข้างนอกค่ะเหมือนแก่นที่เป็นช็อกโกแลตแล้วเคลือบคาราเมลเราเคลือบคาราเมลว่าเราทัชตัวเองนะคะแต่จริงๆแล้ว ลึกๆไม่ได้ trust ตัวเองเลย ยังไม่เชื่อว่าตัวเองมีความสามารถอะค่ะ ยังไม่เชื่อในความสามารถของตัวเอง เคยอะเคยนะคะ แต่คราวเนี้ยเมื่อเราและเราก็พอเราไม่เชื่อตัวเองอะเพื่อนๆว่าเราจะเชื่อคนอื่นได้อย่างไร ใช่ไหมคะ มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันนะคะ มันเหมือนว่าเราไม่เชื่อคนอื่นก็คือจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ไว้ใจใครอะค่ะ มันเป็นเพราะเราไม่ไว้ใจตัวเองนั่นเอง หรือเราไม่ไว้ใจตัวเอง เพราะว่าเรามันก็จะสะท้อนไปที่เราไม่ค่อยๆไม่ค่อยไว้วางใจผู้คนค่ะ ดูข้างนอกอาจจะเหมือนไว้ใจ แต่ลึกๆอะค่ะ สุดท้ายอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนทำงานให้เราสักอย่าง สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งอ่านเองอีกรอบอะค่ะ เพราะว่าถ้าบางครั้งมันอาจจะเกิดอิมพินที่ว่าอ่ะปล่อยๆไป หลุด หลุดแล้ว <laughs> สุดท้ายก็ต้องมานั่งทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยสะสมหลายๆอย่างเนาะ หรืออาจจะหลายๆจากในแต่ละภพก็ได้นะคะ คือมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยนะคะว่าคอร์สเนี่ย คืออาจารย์สามารถให้เราวิ่งขึ้นมาว่า เฮ้ย จริงๆแล้วไม่ทัสตัวเองเลย เชื่อไหมคะว่าคุณจะไปไหนในแบบเดิมนะคะ ในแบบเดิมอ่ะ คุณจะไปที่ไหนในแบบเดิม อาร์ตก็คือมีคำคำหนึ่งก็คือ trust ก็คือฉันไปตรงนั้นนะคะ อาร์ตก็คือน้ำตาไหลเลยนะคะ ก็คือว่าไม่เคยทัดตัวเองนะคะ แชร์เลย เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพในที่ของไลฟ์ยูแชร์นะคะ หน้าเป็นแบบหงิกๆนะคะ อันนั้นแหละ แชร์เรื่องนี้เลยค่ะว่า ไม่เคยทัชตัวเองเลย ไม่เชื่อในความสามารถตัวเองอะค่ะ คือที่ออกมาไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณเนาะในหลายๆคอร์สที่ทำให้เรากล้าแชร์เพื่อที่จะบอกต่อผู้คนนะคะ เพราะว่า มีหลายท่านเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่สอนล่ะทำไมไม่ทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่องค์ความรู้หรืออะไรบางอย่างก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้นะ แต่เราคิดว่าเฮ้ยเรายังไม่พร้อมอ่ะเรายังไม่พร้อม แล้วเมื่อไหร่มันจะพร้อม ก็ไม่ต้องพร้อมแล้วทำไปเลยนะคะ คือในความหมายของอาร์ตนะ คือพร้อมไม่พร้อมทำไปเลยค่ะ เหมือนเอาง่ายๆค่ะ มีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าบางอย่างอะค่ะสมมติว่าเป็น in time เนาะเขาให้กระโดดอะค่ะอาร์ตจะเป็นแบบกระโดดไปเลยนะคะ พร้อมไม่พร้อมโดดเลยนะคะ บางทีมันมีความรู้สึกแบบนั้นเป็น A ไง A ก็คือปุ๊บไปเลยอย่างนั้นนะคะ แล้วคราวเนี้ยในตอนที่อาร์ตแชร์นะ ก็คือมันไม่ trust แล้วอะไม่ trust ตัวเอง ไม่ trust ผู้คน แล้วก็ไม่เคย trust ทั้งโลกและจักรวาลเลย มันคงมีเรื่องที่จะต้องทำให้เราอาจจะเคยไว้วางใจแล้วมันเจ็บปวดมากๆอะค่ะ เมื่อเจ็บปวดมากๆ มันก็อย่างที่อาร์ตแชร์ในคลิปเมื่อเช้านะที่อาร์ตไลฟ์นะคะ ถ้าเพื่อนได้ไปนะ เพราะว่ามันมีความเจ็บปวดของการล้มตายของผู้คนเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบมัน sad มันเศร้าอะค่ะ เคยเศร้าดีกว่านะ อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วไม่เป็นไร ต่อไปนี้เรา reframe ใหม่เลยนะ เรา reframe ทันทีค่ะว่า เฮ้ย เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องไม่ trust ใครและไม่ trust ตัวเอง ไม่ trust โลกหรือจักรวาล ต่อไปนี้ฉันจะเชื่อมั่น ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉัน trust ตัวเอง ฉัน trust ผู้คน ฉัน trust โลก และฉัน trust จักรวาล ฉันขอบคุณตัวเอง ฉันขอบคุณผู้คน ฉันขอบคุณโลกและจักรวาล อันนี้ก็คือการ reframe แบบง่ายๆเลยนะคะ และต่อมาอาจารย์ก็แชร์ในเลคเชอร์ว่า การรู้สึกที่อาจารย์น่ะรู้สึกแบบเหมือนแบบไม่มีผิวหนังอะค่ะ เหมือนแบบมัน raw เหมือนดิบอะค่ะ แล้วมันจะ sensitive มากๆนะคะ จะรู้สึกตระหนักได้ รู้สึกตระหนักรู้ในตัวคุณนะคะ ถ้าเราแบบเหมือนแบบคนที่ไม่มีผิวหนังอะค่ะ อันนี้คือที่อาจารย์เขียนไว้ในเลคเอ้ยพูดไว้ในเลคเชอร์นะคะ แล้วน้องน้องก็หลายๆท่านนะคะ ก็คือแชร์ แชร์ถึงจิตวิญญาณของแต่ละท่านนะคะ บางท่านก็แชร์ว่าตัวเองเป็นความว่างเปล่านะคะ แล้วก็รู้สึกบางท่านก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง การได้รับประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็การที่มีผลต่างๆนะคะ เชื่อไหมคะว่าบางอย่างอะค่ะที่เราเรียนไปอะค่ะอาร์ตก็เขียนแต่ละคำมาเลยนะ ว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนนะคะ
อือฮึ
มันแวบเข้ามาในหัวมันมีความเชื่อนะคะ belief มันมีคำว่าไว้ใจนะคะ trust มันมีคำว่าสำเร็จ achieve นะคะ การเปิดเผยตัวตน magic ว่างเปล่านะคะ ความว่างเปล่า การเป็นหนึ่งเดียว ความสุขหรือการขอบคุณ หรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ แวบแรกที่เราที่มันเป็นสิ่งที่มันแวบเข้ามา เราสามารถที่จะเขียนได้